GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะมาติดตามกันอีกเช่นเคยครับผมกับเกมครับผม Ippo ของเราฮะหรือว่าเกมก้าวแรกสู่สังเวียนนะครับผมหลังจากที่อ่า อี พี ที่แล้วนะครับผมเราแก้แค้นให้กับมิยาตะครับผมคู่รักคู่แค้นของเราฮะแล้วก็เป็นแชมป์ครับผมนักชกหน้าใหม่ครับผมของภาคตะวันออกไปที่เรียบร้อยฮะโดยการชนะครับผมมาชิบะครับฟิกเกอร์ยับนั่นเองครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะเราไปติดตามเนื้อเรื่องกันต่อกับผมว่าจะไปในทิศทางไหนครับผมจะสนุกมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับผมกับเกมนี้ฮะ Ippo ครับผม Fighting นะฮะ Fighting Ippo ครับผมแล้วก็นะฮะเริ่มกันต่อเลยครับผมกับนะฮะแมตช์เนื้อเรื่องครับผมนะฮะไปดูกันต่อตอนนี้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนะมาคุโนอิจิ Ippo Story ครับผมนี่ฮะชนะฮะมิยาตะครับผมชนะมาชิบะเป็นแชมป์ภาคตะวันออกแล้วก็ไปเจอคนนี้ครับผมอ่ะเซนโดนะครับผมทาเคชิเซนโดฮะคนนี้นะครับผมเขาเป็นแชมป์ rookie แชมป์หน้าชกหน้าใหม่เหมือนกันแต่เป็นนะฮะภาคตะวันตกนั่นเองครับผมจะมีสองฝั่งนะครับผมอ่า Ippo ของเราพระเอกของเราเนี่ยเป็นภาคตะวันออกแชมป์ภาคตะวันออกเขาจะเป็นแชมป์ภาคตะวันตกครับผมอ่าหลังจากที่นะครับผมอ่ามาคุโนอุจิ Ippo ของเราสามารถชนะมิชิบะแล้วก็เป็นแชมป์ครับผม rookie หน้าใหม่นะช่องหน้าใหม่ภาคตะวันออกนะฮะแล้วนะครับผมโอ้โหชื่อเสียงนี่แบบโอ้โหกระฉ่อนไปเลยครับทั้งประเทศนะผมแล้วก็ได้รางวัลครับผมนักชกหน้าใหม่ยอดเยี่ยมเลยแล้วครับผมแล้วก็พอเซนโดฮะได้เห็นข่าวแล้วก็โดยตัวที่เขาเนี่ยเป็นแชมป์ภาคตะวันตกด้วยมันก็ไฟร้อนแรงครับผมหูยมันเหมือนแบบเบจิต้าฮะหรือว่าเหมือนโกคูที่เห็นคนเก่งแล้วอยากจะไฟครับผมอ่ะเซนโดของเราก็เลยนะฮะอยากจะท้าประลองครับผมท้าชกไปเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าใครจะเป็นแชมป์นักชกหน้าใหม่ของประเทศนะฮะญี่ปุ่นครับผมนี่ฮะเฮ้ยเห็นแล้วเลือดมันขึ้นนะครับผมนี่ฮะก็เลยนะฮะอยากจะดวลให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะฮะว่าใครเก่งที่สุดในญี่ปุ่นในการเป็นนักชกหน้าใหม่นั่นเองครับผมเซนโดของเราฮะนี่ฮะอืมอืมประมาณนั้นนะฮะก็เลยแบบส่งนะฮะใบนะฮะท้าเชิญนะฮะท้าดวลมาชกกันเลยครับผมนี่ฮะแต่ด้วยนะฮะตอนแรกฮะ Ippo ของเราเนี่ยยังเจ็บมืออยู่ฮะก็เลยเลื่อนออกไปสองเดือนก่อนฮะตามอนิเมะฮะแล้วก็ค่อยมาเจอกันครับผมนี่ฮะเป็นการครับผมโอ้โหชกไปแบบ ถือว่าเป็นคู่ที่แบบสูสีดูดีเพราะว่าเซนโดเนี่ยก็เป็นนะฮะนักชกสายนะฮะ infight ครับผมสายมุดเหมือนกันแล้วก็หมัดหนักพอๆกับ Ippo เลยครับผมนี่ฮะนี่ฮะได้บัตรมาแล้วฮะได้ <laughs> หมายสารเชิญมามาดวลกันหน่อยแล้วก็มีท่าไม้ตายคล้ายๆกันครับผมนั่นก็คือของเซนโดจะเป็นท่านะฮะมาสมาร์ทฮะเป็นอัปคัตเหมือนกันแต่เป็นจะเป็นอัปคัตแบบเฉียงเฉียงครับผมแต่ Ippo เนี่ยจะเป็นอัปคัตแบบเสยขึ้นฮะ โดยการที่ท่าทั้งสองเนี่ยฮะคล้ายๆกันนะฮะแล้วก็พลังมหาศาลเหมือนกันนะฮะถ้าไม่ตายก็คล้ายกันอีกครับผมมาดูว่าใครจะชนะครับผมเนี่ยเล่นกับเซนโดนะฮะ เข้าพวดไม่ได้นะครับเพราะหมัดเขาหนักเหมือนกับเราเลยฮะต้องหาทางแบบมุดเข้าไปฮะชกไปก่อนหนึ่งหมัดเย็บๆไปก่อนนี่ฮะโอ้โห หนักเลยฮะเคาน์เตอร์ด้วยด้วยกันเจอกันนี่ก็เสยไปเสยไปนะฮะดูท่าทางท่าทีฮะแล้วก็โอ้โหนี่แหละฮะหมัดหนักเหลือเกินเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แต่ในจังหวะนี้ชกไปเขาโอ้โห เจอนะฮะ combo ไปครับผมฮะเอาจังหวะก่อนครับผมชกชกไปชกไปนะฮะติดมุมแล้วต้องหาออกก่อนชกไปชกไปนี่แน่นี่แน่ combo จุกจุกไป เข้าใกล้ไม่ได้โอ้ยโดนตุยท้องหนักเหมือนกันฮะดูฮะ สวนไปเคาน์เตอร์ไปได้อีกหนึ่งชุดแล้วก็ล้มไปเลยครับผมเรียบร้อยฮะเราได้ เค โอ นะฮะครั้งแรกก่อนครับผมเขาล้มไปแล้วนะเขา down ไปแล้วนะครับผม ระดับเซนโดนะฮะก็ ไม่มีทางที่จะล้มนะฮะครั้งแรกแน่นอนนะฮะถือว่าเป็นตัวละครที่เด่นตัวหนึ่งเลยฮะเซนโดนะครับผมแล้วก็เป็นจอมโวยวายเหมือนบาคุโกอะไรประมาณนั้นฮะอุ้ยนี่ฮะเจอ smash ไปแล้วฮะถ้าไม่ตายของเขาเป็นอัปเปอร์คัตเฉียงนะฮะ เราต้องดูฉากดูเชิงก่อนมุดเข้าไปชกชกชกตุยตุยตุยไปได้อีกหนึ่งดอกนะฮะแล้วยังไงถอยก่อนฉากก่อนโอ้ยหมัดเขาก็หนักนะฮะดูสิฮะฉีดแบบโอ้โห หายไปครึ่งนึงอ่ะแล้วหมัดหนักแล้วทำให้กาดของเราเนี่ยแตกได้ง่ายนะครับผมถึงจะกันน่ะ แต่มีโอกาสที่จะแตกง่ายเพราะมันหนักนะฮะต้องถอยฉากก่อนนะฮะนี่ฮะโอ้โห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 นี่ฮะเจอ smash ไปอีกแล้วครับผมทำให้ตายเขานี่ฮะอากาศเราแตกเลยฮะโอ้โหหมัดหนักจริงครับผมแล้วเหลือนิดเดียวด้วยจะเข้ายังไงครับผมหาจังหวะเข้าก่อนอุ้ยโดนโดนโดนอีกโดนแล้วก็โดนเรียบร้อย <laughs> ดาวโอ้โหหมัดหนักจริงๆครับผมโอ้โหเวลาดาวอย่าเพิ่งรีบกดนะครับผมให้เราพักไปยาวๆนับสักเจ็ดสักแปดนะเพื่อว่าพลังขีดของเราจะได้ฟื้นฟูขึ้นมาครับผมสักเจ็ดนะก็กด โอ เลยครับผมมันก็จะฟื้นขึ้นมานะฮะพลังก็จะเราจะเยอะขึ้นนะครับผมนะอย่าเพิ่งลุกนะครับถ้าเราโดนดาวนะฮะนี่ไงอุ้ยเจอหลบนะฮะอืมแล้วก็อุ้ยหมดยกแรกไปก่อนครับผมเรียบร้อยถือว่าเป็นตัวละครที่สู้ยากพอสมควรเพราะว่าเขาหมัดหนักนะฮะแล้วก็แข็งแกร่งครับผมพอๆกับเราเลยฮะอือ ตอนนี้ก็เรามีท่าไม่ตายแค่อัปเปอร์คัตอย่างเดียวนะฮะตามที่กดให้ดูนะครับผมอ่า เขาก็มีท่าไม่ตายเหมือนกันเป็นแบบมามา smash นะฮะอัปเปอร์คัตเฉียงๆฮะจะต้องพยายามน็อกให้ได้ภายยกนี้ไม่งั้นยื้อไปเนี่ยเราจะแย่นะครับผมโดนอีกแล้วนะฮะ ต้องมุดเข้าไปไม่โดนนะฮะตั้งฉากออกมาก่อนแล้วก็สวนกันโอ้โหเคาน์เตอร์พร้อมกันแล้วยังหลบแล้วก็ต่อยไปต่อยไปต่อยไปเรียบร้อย ดูกันต่อนะครับผมมุดเข้าไปต่อยต่อยต่อยหาจังหวะมุดดีๆครับผมอุ้ยโดนตุยท้องหลบก่อนจังหวะหนึ่งฮะแล้วก็สวนไปสวนไปสวนไปยาวๆแล้วยังไงต่อครับผมอุ้ยโดน <laughs> smash เต็มเต็ม ต้องกันไว้สวนเข้าไปสวนเข้าไปสวนเข้าไป สวนเข้าไป smash อีกแล้วแต่กันไม่ได้สวนอย่างนี้แหละครับผมหาจังหวะแล้วก็ได้ดาวไปแล้วครับในยกสองฮะ ฮะ จะลุกไหวไหมแต่น่าจะไหวฮะแต่ต้องหาพยายามล้มเขาไม่ได้นะครับผมยิ่งปล่อยนานฮะเราแย่นะครับผมดูกันต่อครับนับเจ็ดครับผมนับแปดโอเคลุกขึ้นมาแล้วครับผมเหลือเวลาอีกนาทีครึ่งครับผมมาดูกันต่อต้องรีบเลยฮะ โอ้โห smash มาแล้วหลบได้เคาน์เตอร์พร้อมกันโดนพร้อมกันไหนกันต่อบังไว้ก่อนมุดเข้าไปชกนี่นี่เรียบร้อย กันไว้ก่อนมุดเข้าไปโดนเคาน์เตอร์มา เจอสวนมามุดเข้าไปไม่โดนเขาก็สวนมากันไว้ก่อนแล้วก็โอ้โหโดนอีกหนึ่งหมัดนะฮะสวนไปสวนไปสวนสวนไป เฮ้ย smash มาสวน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 ไปเรียบร้อยโอ้โห หมัดเจอหนักเจอหนักแล้วก็ เค โอ ครับผมชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหมันจริงๆนะคู่นี้ฮะสไตล์เหมือนกันครับผมโอ้โหแต่ก็พลิกชนะไปได้ครับผมในการหาจังหวะนะฮะในการเข้าหาเซนโดนะครับผมวันนี้ อี พี นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยฮะเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยครับผมโอ้โหเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาจนจบคลิปนะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีจ้า